แห่เบรกพิธาเลิกจุนวงการกีฬาไทย เยือนเชียร์ทีมใดว่าวแพ้ตลอด โซเชียลขยี้แนะสกัด วันกรุงเทพคริสเตียนว่าวแชมป์รอบชิงจตุรมิตรครั้งที่ 30 จากกรณีการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ 30 คู่ชิง โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย พบกับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยศึกชิงความเป็นหนึ่งฟุตบอลขาสั้นที่ดำเนินมาถึงนัดชิงชนะเลิศ ชมพูฟ้าโรงเรียนสวนกุหลาบ พบกับชงโคสีม่วงกรุงเทพคริสเตียน ด้วยชื่อชั้น 2 ทีมนี้จัดว่าสมศักดิ์ศรีฟุตบอลประเพณีจตุรมิตรสามัคคี ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุก 2 ปี ณ สนามสุพัชลาไสยกรีฑาสถานแห่งชาติ เป็นการรวมตัวกันค่ะของ 4 โรงเรียนในตำนาน โรงเรียนเทพศิรินทร์โรงเรียนอัสสัมชัญ โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย และโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย โดยกติกานัดชิงจตุรมิตร หากเสมอกันในเวลาปกติไม่มีต่อเวลาพิเศษ ไม่มียิงจุดโทษตัดสิน หากกินกันไม่ลงก็ครองแชมป์ร่วมกันไปเลย ซึ่งฟุตบอลประเพณีจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ 30 ในวันที่ 18 พฤศจิกายน ปี 2566 นี้ กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย พบกับสวนกุหลาบวิทยาลัย เวลา 16 นาฬิกา ซึ่งก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศการจับตาว่า นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลจะเข้าไปเยือนเกาะขอบสนาม เชียร์ทีมกรุงเทพคริสเตียนหรือไม่ในฐานะศิษย์เก่า เพราะที่ผ่านมานายพิธาก็มักจะมีการไปเชียร์กีฬาทีมชาติไทยแบบติดขอบสนามหลายครั้ง ทั้งกีฬาวอลเลย์บอลและฟุตบอล ล่าสุดค่ะเพจ Facebook วัฒนาแสนอุดมก็ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่า ทีมสังเกตการรอบชิงจตุรมิตรวันนี้ พร้อมเฝ้าระวัง พอสมจะปรากฏตัวหรือไม่ สกัดได้สกัดเลยนะ ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่น คงกันไม่ให้เข้า กลัวทำให้แพ้ ขอเห็นต่างครับ อยากให้ท่านมาเชียร์กรุงเทพคริสเตียนเหลือเกิน จากใจเด็กสวน หวานเจี๊ยบ ถ้าไปนะ ขอแสดงความยินดีกับสวนกุหลาบล่วงหน้าเลย เชียร์ทีมไหนทีมนั้นแพ้ต้องสกัดหน่อยแล้ว อาจจะไม่กล้ามาลูกทีมตัวเองเล่นเอาไว้เยอะ หรือถ้ากล้าเข้าคันก็อาจมา อีกคนบอกว่า ผมว่าถ้าแสงส่องแกก็พร้อมจะกล้า ระดับนี้แล้วยังองยังอายอะไรไม่น่าจะเหลือ อีกคนบอกว่าถ้าไม่กลัวแปลอักษรไปแน่ ทีมแปลอักษรพร้อมจัดให้อยู่ อีกคนบอกว่าแค่ภาพว่าวแค่ตัวเลข 2.95 หรือแค่ภาพพินอคคิโอ ก็สะเทือนทรวงแล้วค่ะ เขาแข่งบอลกันนะไม่ได้แข่งว่าวคงอยากให้ไปเชียร์เพราะเชียร์ทีมไหนก็แพ้อีกคนค่ะบอกว่าต้องเอาป้ายไปติดข้างสนามเขตปลอดว่าวห้ามเข้าโดยเด็ดขาดบางส่วนค่ะก็บอกว่าข่าวสารเสกพร้อมนะคะสวดกฤษณกาลีไล่สิบางส่วนไม่รู้ว่านายพิธาเคยเรียนที่กรุงเทพคริสเตียนก็เข้ามาถามว่าเรียนจบจากที่นั่นหรอคะหรือแค่ได้เรียนเฉยๆวัฒนาแสนอุดมค่ะก็เข้ามาตอบว่าเคยเรียนแต่ไม่จบครับถูกส่งไปนิวซีผู้ที่เข้ามาถามค่ะก็ตอบว่างั้นไม่นับเป็นศิษย์เก่าหรอกค่ะจบก็ไม่จบเสียชื่อสถาบันเขาเปล่าๆแต่บางส่วนค่ะก็มีความคิดเห็นเห็นต่างอยากให้นายพิธานั้นไปร่วมเชียร์ถึงขอบสนามโดยระบุว่ารอบนี้วัดกันไปเลยครับถ้ามาแล้วกรุงเทพคริสเตียนชนะก็ถือว่าพ้นข้อครหาแต่ถ้าแพ้นะฮาแตกแน่จะกลายเป็นโลโก้ติดตัวไปตลอดชีวิตแต่ถ้ามาจริงแล้วกรุงเทพคริสเตียนอยากได้ความมั่นใจแนะนำให้โรยเกลือไว้ในทางที่เขาเดินและเก้าอี้ที่เขานั่งแก้เคล็ดกันเหนียวครับแต่ใจจริงๆอยากให้เขาไปทั้งนี้ค่ะจากการสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมพบว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์มีการไปนั่งขอบสนามเชียร์กีฬาหลายครั้งเช่นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 29 มิถุนายน ปี 2566 วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สนามที่ 3 นัดที่ 2 ที่ทัพสาวไทยลงเล่นต่อหน้าแฟนๆ กว่า 24,000 คน ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ซึ่งไทยค่ะพบกับตุรกี ปรากฏว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นได้มีการเดินทางไปให้กำลังใจติดขอบสนามในบล็อก VIP รวมกับรองศาสตราจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลหนึ่งในแกนนำของพรรคและต่อมาค่ะพบว่าผลการแข่งขันทีมชาติไทยพ่ายให้กับตุรกี 0-3 เซต 15-25 15-25 และ 20-25 ทำให้ทีมชาติไทยค่ะตกรอบไม่สามารถผ่านเข้าไปเล่นในรอบไฟนอลได้อย่างเป็นทางการ และล่าสุดค่ะกับการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 ระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติจีน โดยไทยค่ะเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถาน รับการมาเยือนของทีมชาติจีน เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้มีการโพสต์ภาพตนเองอยู่ในสนามแข่งขันฟุตบอลโลกดังกล่าว โดยลงในอินสตาแกรมพร้อมกับโพสต์ข้อความระบุว่า 1-0 จ้า ไทยแลนด์ และก็มีการคอมเมนต์เพิ่มเติมอีกว่า เป็นกำลังใจให้ผู้เล่นไทยครับ สู้ต่อไปอย่าได้ถอย ซึ่งก็เป็นช่วงที่ทีมชาติไทยนั้นนำจีน 1-0 แต่หลังจากที่นายพิธาโพสต์ไม่นานค่ะ ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเช่น 1-1 แล้ว นั่งอยู่ที่สนามเหมือนกันเลยค่ะ ตอนนี้ 1-1 แล้ว 1-1 แล้วครับ ตีเสมอแล้ว อีกคนบอกว่า คุณทิมโพสเสร็จหันกลับไปโดนตีเสมอเลย บางคนก็บอกว่าเชียร์ขอบสนามเลยนะ ชนะแน่แบบนี้ แต่ต่อมาค่ะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า 1-2 แล้วจ้า โดยสรุปผลการแข่งขันค่ะ ฟุตบอลทีมชาติไทย แพ้ต่อจีน 1-2 ประเดิมฟุตบอลโลก 2026 โซนเอเชีย รอบคัดเลือกคาบ้าน และยังพบอีกว่าเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา กับการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตรสามัคคีครั้งที่ 30 ที่สนามสุพัชลาไสยที่ประเดิมสนามคู่แรกสวนกุหลาบวิทยาลัย พบกับกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ด้านนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะ แม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะไม่ได้ไปเชียร์ที่ขอบสนาม แต่ก็ได้มีการโพสต์ลงอินสตาแกรมระบุว่า คริสเตียนสู้ๆพี่เชียร์อยู่ เข้ารอบชิงให้ได้ แล้วเจอกันขอบสนาม โดยจากการแข่งขันเมื่อวันที่ 11 ค่ะ ผลการแข่งขันสรุปว่าสวนกุหลาบเป็นฝ่ายชนะกรุงเทพคริสเตียน 2-1 ซึ่งก็ต้องติดตามกันค่ะ เพราะว่าอีกไม่กี่อึดใจในรอบชิงชนะเลิศ กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย พบกับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ในวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ นายพิธาจะไปเกาะขอบสนามอย่างที่โพสต์ไว้หรือไม่ หรือจะโพสต์เชียร์ให้กำลังใจทีมอย่างไร และสุดท้ายแล้วผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร จะซ้ำรอยวอลเลย์บอลและฟุตบอลไทยหรือไม่ต้องติดตามค่ะ